เอานะครับผม Adidas Predator Freak สามร้อยหกสิบ องศาจากอริ ดูสิฮะว่าจะเป็นแบบไหนในการลงสนามของเขานั้น นี่ชื่อก้าวนะครับ ตอนนี้น้องก้าวมี Predator Freak สามร้อยหกสิบ องศาไม่กล้าจับเยอะครับ เดี๋ยวมือเน่า นี่นะฮะ ตัว Top of the Top นะครับ จากอารีด้วยพร้อมนะครับ K A O น้องเข้า น้องเข้าครับ ซื้อที่อารีเท่าไหร่ครับ
เจ็ดพันแปดครับ
เจ็ดพันแปดร้อย เต็มเต็ม อันนี้ราคาเต็มนะฮะ ไม่ได้รวยจริงไม่ซื้อไม่ได้นะครับบอกเลย พี่ก้าวครับ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ กับไอ้ปุ่มนี้
แต่สบายครับ control บอลดีครับ
จริงเหรอฮะ
จริงครับ
เวลาเวลาเตะมันเด้งอย่างนี้ดีจริงไหม
ดีครับ
แล้วเวลาปั่นโค้งอะไรเขาบอกว่ามันดีดีจริงไหม
ดีจริงครับ
ดีจริงเหรอ เธอขอดูหน่อยนะฮะ มันครับ ที่เขาบอกว่ามันจะทำให้เราสปินตัวดีแล้วก็ช่วยในการแบบดีขึ้นดีจริงไหมครับ
จริงครับ
ตอนแรกพี่ก้าวใส่รองเท้าอะไรฮะ
เท้า Predator ครับ
Predator Predator แต่ไม่ใช่ Predator นี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วว่าเราเป็นสาย Predator ใช่ไหม
ใช่ครับ
Demon Skin เหมือนเดิมนะครับสามร้อยหกสิบองศา พี่ก้าวใช้ใช้ทางฝั่งไหนมากที่สุด
ฝั่งนี้ครับ
ฝั่งนี้นี่นะฮะ ตรงนี้นะฮะ โหมันเจ๋งจริงๆด้วย มันดูเฉี่ยวมากเลยครับพี่ก้าว ถ้าหากสมมุติว่าบอกเพื่อนว่าระหว่าง Predator ปกติที่มันที่มันมีไม่ได้เป็นหนามสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้กับแบบนี้อันไหนดีกว่ากัน
แบบนี้ครับ
ทำไมเรารู้สึกว่าอันนี้ดีกว่าครับ
มันช่วย control บอลแล้วก็จับบอลดีขึ้นครับ
อันนี้เรารู้สึกได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
ด้านในตรงนี้ที่มันเป็นหุ้มล็อกข้อตรงนี้โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ทำให้เรากระชับขึ้นมากไหม
กระชับครับ
พื้นพื้นพื้นชุดพื้นมันก็ดีมากเลยเนาะ
ครับ
เลิศเลยเนาะอันนี้เราปกติเราเล่นที่สนามหญ้าเทียมใช่ไหมครับ
ครับ
มันดีไหมครับ
ดีครับ
มันดีนะปกติมันจะต้องแบบปักลงไปในในในสนามที่มันเป็นดินนะครับแต่นี้ก็ก็ทำให้ยึดเกาะดีเหมือนเหมือนเหมือนปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออ นี่นะฮะ Freak ของพี่ก้าวนะครับขอบคุณพี่ก้าวครับพี่ก้าวครับเป็นนักบอลที่ดีนะครับมีรองเท้าดีแล้วก็ต้องเล่นบอลเก่งด้วยครับแต่ไม่ต้องห่วงครับอันนี้มีของดีแล้วไม่ล้มตุ้มตั้มเหมือนพี่ภพแน่นอนครับผม สวยงามครับเจอกันครับ ขอบคุณครับ ไปครับ เด็กๆทีมพี่ภพน่ารักทุกคนนะฮะแต่ละคนถอยรองเท้าใหม่ทั้งนั้นครับ เออถุงมือถุงมือ
เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติของเขา